สนับสนุนโดย แม็กบลูเบรกใบอ่อนทุเรียน หยุดดอกร่วง หยุดลูกร่วง ฉีดปุ๊บ หยุดปั๊บ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมพวกเราทาง YouTube แม็กซาโก้ channel อยู่ในเวลานี้ครับ วันนี้บอกเลยนะครับว่าโอ้เรา พาคุณผู้ชมนะมาดื่มด่ำกับบรรยากาศนอกสถานที่กันบ้าง อาจจะแปลกหูแปลกตากันไปแต่ที่แน่ๆนะสิ่งที่น่าสนใจ ตอนนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่บนนะอาณาจักรนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหญ่นะครับของจังหวัดจันทบุรี จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากทุเรียนแลนด์นะบนพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าไร่ และที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาพูด นะฮะแล้วก็ร่วมกันนะครับคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับนะฮะการบริหารจัดการเกี่ยวกับไม้ผลอย่างทุเรียนกันนะครับที่ จะต้องออกรถออกชาติก็ต้องนี่แหละครับมาร่วมพูดคุยกับผู้บริหารนะทักทายอย่างเป็นทางการกับสวัสดีพี่แดงด้วย
ครับสวัสดีครับคุณต้นน้ำครับสวัสดีครับแฟนรายการลูกทุ่งแม็กซาโก้
ครับผม ครับครับผม
ข้างนอก ครับแล้วก็ วันนี้เราก็มานอกสถานที่
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำกันต่อ
อือฮึ
นะครับจะเข้าไปสวนที่เราทำทุเรียนไว้ที่เป็นหลายๆสายพันธุ์
ครับ
นะครับก็แนะนำนิดนึงครับตรงนี้เป็นสถานที่เรียกว่าทุเรียนแลนด์
ครับ
นะครับก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณพันกว่าไร่
อื้อฮือ
แล้วก็ปลูกทุเรียนเนี่ยณวันนี้น่าจะหมื่นกว่าต้น
ครับ
นะครับแล้วก็มีทุเรียนเนี่ยมีอยู่ สี่สิบห้าสิบ สายพันธุ์ด้วยกัน
อื
ที่นี่นะครับ
มครับ
ต้องออกตัวอย่างนี้ครับคุณต้นน้ำว่า
อืมครับ
เราไม่ได้ค่าจ้างจากทุเรียนแลนด์นะนะครับเราอยู่ๆเรามาแอบส่องเขา
<laughs> มาแอบๆอืม
มาแอบส่องเขาว่าเขาทำกันยังไง
อือฮึ ครับ
ทำแปลงใหญ่เนี่ย
ๆอือฮึ
เขามีระบบกันแบบไหน
ครับ
นะครับถ้าถ้าไม่มีระบบระเบียบเนี่ยผมว่ามันก็จะบริหารจัดการค่อนข้างยุ่งยาก
อื
นะครับเขาก็ต้องมีระบบในรูปบริษัทของเขาก็เลยจากแปลงเล็กๆเนี่ย
ม ครับ ครับ
เราก็พามาดูแปลงใหญ่ๆบ้างว่าเขาทำกันยังไง
ครับผม
นะครับเราก็มาส่องดู
อือฮึ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดต่อทางทางทุเรียนแลนด์โดยตรงนะครับเรามาแอบ
ครับผม อือฮึๆ
มาแอบมาส่อง
ครับ
ว่าเขาทำกันยังไงนะครับวันนี้ก็พามาดูก็มา เขาเรียกว่ามาดูทุเรียนด้วย
ครับ
แล้วก็มาเที่ยวด้วย
อือฮึๆ
นะครับก็เมื่อกี้ก็แอบขึ้นไป ที่ร้านกาแฟนะครับก็ก็ทำแลนด์มาร์คไว้ได้ดีมาก
ครับ อืม
ได้ดีและแข็งแรงนะครับในการก่อสร้างของเขาก็ทำได้ดี
ครับ
นะครับแล้วก็มีไอศครีม
อืม
มีกาแฟต่างชนิด
มีพิซซา
มีพิซซ่าด้วยเมื่อกี้เราแอบไปทานพิซซ่า
เออ ครับ
ก็ก็อร่อยดี
อือฮึ
นะครับก็ทั้งอร่อยและสะอาด
ครับ
ถ้า ท่านผู้ชมที่บ้านนะครับ
ครับ
ดูใน YouTube เราแล้ว
ครับ
อยากมาเที่ยวก็มานะครับ
อืม
ก็ถือว่ามาดูแล้วได้กินอาหารที่อร่อย
ครับ
แล้วก็ได้ ได้บรรยากาศที่ดี
อือฮึ
แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับต้นทุเรียนมาดูว่าเขาทำกันยังไง
ครับ อืม
ครับ แล้วก็ปลูกทุเรียนได้ค่อนข้างที่จะ ถือว่าเป็นเป็นต้นๆของจังหวัดจันทบุรี
อ
นะครับ
ืม
ก็มีการใช้ปุ๋ยใช้ยาที่ถูกถูกต้อง
ครับ ครับอือฮึ
นะครับ แล้วก็ การวางระบบระหว่างต้นก็ทำได้ดีมากนะครับ
ครับ
เขาก็วางแปดคูณแปดก็มี
อือฮึ
เก้าคูณเก้า สิบคูณสิบ เขาก็ทำหลายๆอย่าง
ครับ
แต่ที่นี่เขาจะปลูกเป็นต้นเดียว
อือฮึ
เขาจะไม่ปลูกเป็นต้นคู่
ครับ
นะครับ แล้วเขาก็มี มีเนินมีโคก
อือฮึ
นะครับ ถึงจะอยู่บนที่เนินแต่เขาก็มีโคกให้เขาอยู่
ครับ
นะครับ ก็มีโคกของทุเรียนต่างๆนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นใบของทุเรียนที่เนี่ยจึงเป็นใบทุเรียนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ
ครับ
นะครับ แล้วก็ เขาก็ใช้ ธาตุอาหารเสริมเนี่ย ดูแล้วก็สมบูรณ์ครับเพราะว่าดูจากการดูจากต้นทุเรียนเขาเนี่ย
ครับ อือฮึ
ออกมีสีดำและสีสีเขียว
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยเขาใช้ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองค่อนข้างเยอะพอสมควร
ม ครับ
นะครับ ใบทุเรียนที่นี่จึงใบดำ
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ใบหนา
ครับ
แต่เขาทำใบที่นี่เป็นใบขนาดกลาง
อือฮึ
เพราะมันเป็นพื้นที่ ที่ภูเขา นะครับ ก็จะมีลมกันโชกเข้ามา
พี่แดงถามเสริมนิดนึงการการทำใบที่พี่แดงบอกว่าการทำใบที่เรียกว่าขนาดกลางเนี่ยมันมันมันแตกต่างจากจากจากการทำใบชนิดอื่นๆแค่แค่ไหนใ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 นพื้นที่ของทุเรียนแลนด์เนี่ยครับจริงๆแล้ว อืม
คือของเขาเนี่ยจริงๆจริงๆที่นี่ต้องใช้ใบขนาดเล็กด้วยซ้ำไป นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ต้องรับลม
อืมครับ อืมอืม
พอทำใบขนาดเล็กเนี่ยหนึ่งข้อดีนะครับหนึ่งเขาเขาเขาจะชูดอาหารมาที่กิ่งได้ง่าย
อืม
แล้วก็ทำให้ออกดอกได้ง่ายเพราะฉะนั้นทุเรียนแลนด์เนี่ยเขาแค่สารเนี่ยเขาไม่ต้องใช้หนักเลยเขาใช้แค่สารแพคโคเบโซนโชยธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็
ครับ อืม ครับครับ
ก็เป็นดอกได้ง่ายแล้วครับ
อืม
ที่นี่แล้วก็ผมชอบใจที่ทุเรียนแลนด์ตรงนี้คือการทำระบบน้ำ
ครับ
เราจะเห็นบ่อน้ำเนี่ยมากมาย
อืม
มีเป็นสิบบ่อ
ครับ
นะครับ แล้วเขาทำเป็นเป็นฝาย
อืม
ก็คือตรงที่สูงก็มีน้ำ
ครับ
ลดหลั่นกันไป
อืม
ตามตามตามแต่ละพื้นที่ ก็เราก็จะดูจาก
อืม
เขาเรียกว่าภาพประกอบ
ครับ
ครับ แต่ว่า เมื่อปีที่แล้วผมเข้ามาเข้ามาก็ปรากฏว่า
ครับ
มีมีโรคไฟท็อปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับ แต่เขาก็เอาอยู่นะ
ครับ
แต่แต่ก็รู้ว่าเขาก็เขาก็ใช้ยาของเราเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ใช้ตัวฟังกี้กำจัดเชื้อราชั้นกลางชั้นสูงชั้นต่ำ
อืม ครับ
นะครับ โดยที่เขาไปซื้อจากที่ร้านบ้านเกษตรมะขาม
อืม
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราไม่ได้มาส่งเสริมการใช้ของเขาเลย
ครับครับ
เขาก็เขาก็ คิดเอง
อือฮึ
แล้วเขาก็ทำเองเขาก็มีนักวิชาการของเขาอยู่
ครับ
แต่เขาก็มีซ่อมนะครับคุณต้นน้ำ
ครับ ๆ
เขาก็ทุเรียนเนี่ยปลูกไปแล้วใช่ว่าจะปลูกแล้วเขาจะไม่มีวันตาย
อืม
ถ้าโรคลงเยอะๆเนี่ยเขาก็เขาก็ตายได้
ครับ
นะครับแล้วก็ทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นข้างล่างเนี่ยริมชายน้ำ
ครับ
จะค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะว่าน้ำถึงระดับตรงไหนเนี่ยทุเรียนที่อยู่ชายน้ำเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาคือโรครากเน่าโคนเน่าเข้าแทรกได้ง่าย
อ๋อ
แล้วรากเขาสตันเมื่อไปเจอน้ำเขาจะสตัน
ครับๆ
เพราะฉะนั้นการเติบโตของรากทุเรียนที่อยู่ใกล้น้ำจะไม่ดีอยู่ข้างบ่อน้ำจะไม่ดีเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่เนินเนินอยู่โซนสลง
อืม ครับ
slope ไป
อือฮึๆ
ตรงนั้นจะค่อนข้างค่อนข้างดี
ครับ
ในในสายตาที่เรามองจากทุเรียนแลนด์ณวันนี้
ครับ นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะ อย่าง อย่างที่พี่แดงพูดถึง
ครับก็พามาเที่ยวกัน
นะครับ อืม
จะได้พวกเราจะได้เห็นแล้วก็ได้ได้เราก็ออกมาข้างนอกด้วย
ครับ
แต่วันเนี้ยเราใช้เวลาสั้นๆแล้วก็ให้พวกเราได้เห็นกัน
ครับ อืม
นอกจากเราจะอยู่ในห้องแคบๆแล้วก็ถ่ายรายการกันในในในสตูก็ก็ก็มาสถานที่ที่มี
<chuckles> ครับ มาดื่มด่ำบรรยากาศอืม
เออเป็นอย่างนั้นไป
อืม นะ
นะครับวันนี้ก็ก็คิดว่าน่าจะได้เห็นสภาพของแปลงใหญ่ๆ
ครับ
แต่ที่ผมประทับใจที่สุดคือระบบน้ำเขาจริงๆระบบน้ำทำได้ดีมากครับที่นี่นะครับ
อื ม ครับอืม ๆๆ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับแล้วก็ท่านใดอยากจะมาเที่ยวทุเรียนแลนด์ก็ก็ก็มาเชิญเชิญอำเภอมะขาม
ครับ อยู่ที่ อำเภอมะขาม
นะครับ
นะ เดินทางสะดวก
ห่างจากตัวจังหวัดจันทบุรีแค่สิบโลเอง
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ใกล้ๆแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็มีพื้นที่ภูเขา slope ดูแล้วสวยงามเหมาะในการที่เช็คอินถ่ายรูป
อือฮึ โอ
นะครั้บ
แจ๋วเลยนะ
เน้นนะครับไม่ได้รับจากอะไรเขาสักบาทเลยจากทุเรียนแลนด์นะครับมาโฆษณาให้เขาก
<chuckles> ครับผ็ม
เขาทำเป็นสถานที่ที่ออกมาดูดี
อือฮึ
นะครับแล้วก็ต้องชื่นชม
ครับ คุณผู้ชม
ครับแต่เราแต่เราพูดได้หมดนะเพราะว่ามีสิ่งก่อสร้างมีพระแม่ธรณีมีอะไรอีกหลายที่
อา อืม ครับผม
ที่จะไปเช็คอินกัน
อืม
นะครับแต่เราก็พามาดูทุเรียนเป็นหลักๆก่อน
ครับ วันนี้ก็มา เอ่อ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ กับการ เอ่อ ดูแลคุณผู้ชมนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ ทุเรียนอย่างที่พี่แดงบอกไว้ว่า อ่า มาพูดถึงกับการ โอ้ ทั้งบริหารจัดการระบบต่างๆบนพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าไร่นะครับ เขาบริหารจัดการยังไงถึงได้ โอ้ ดูแลเอาใจใส่ได้ บอกเลยว่ามันมีคุณภาพนะครับ อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะ เราจะไปอัปเดตกับบรรยากาศที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วย แต่ที่แน่ๆเลยนะ ฝากติดตามเรื่องราวดีๆจากพวกเราทาง YouTube แม็กซาโก้ Channel เรื่องราวด้านการเกษตรที่น่าสนใจ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามด้วยนะฮะ
วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับคุณต้นน้ำครับ
ครับผมอ่ะ เวลาพอสมควรสำหรับเราสองคนในครั้งนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ต้องขอลากันไปแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ